ทางด้านมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะได้จัดกิจกรรมดนตรีในสวน H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลางวังกังวานนะคะขับขานเพลงเพื่อพ่อเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่สวนงานไซวังสวนบ้านแก้วมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาภาพรบุญมีผู้ช่วยอธิการบดีนะคะได้เป็นประธานกล่าวเปิดกิจกรรมดนตรีในสวน H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวค่ะได้จัดภายใต้โครงการสานต่อเพลงที่พ่อสร้างสรรค์ ห้า ธันวาคม H M Song อวบรรเลงเพลงของพ่อเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ท่านทรงเป็นคีตกวีและนักดนตรีที่ชาวโลกยกย่องรวมทั้งสนองนโยบายกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมที่ได้กำหนดให้มีการแสดงดนตรีเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า ในส่วนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนั้นนะคะก็มีการบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยวงดนตรีมิกอองซัมเบิลอินสตูเมนต์ร่วมด้วยการร้องเพลงพระราชนิพนธ์การแสดงดนตรีไทยและการแสดงวงดนตรีสากลโดยนักศึกษาอาจารย์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณี